คุณผู้ชมไปที่ภูเก็ต อันนี้ก็อยู่ดีๆ มีดพร้าบินมาเหมือนกัน คือมีคนไปตกปลาที่ริมหาดค่ะ
อืม
แล้วอยู่ดีมีใครก็ไม่รู้ผู้ชายคนนึงปามีดใส่ บอกให้มาจ่ายเงินก่อนค่าลงหาดไปตกปลาเอาเขาบอกปกติไม่เคยมีการเก็บเงินนะเดี๋ยวไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
อืม โอ้โห
พี่ว่าบ้านให้เก็บนะ
กันถ้าปีเขาตั้งไงผมมาเก็บผมก็ต้องตามตามเข้าใจไหมผมไม่มีสิทธิ์หรอกที่จะมาเก็บนะ
อืม อันนี้นี่วุฒินะครับ
คุยได้เลยเป็นไรรถเลย
นี่ครับครับ ครับเอานี่ต้นเชื้อเลย
อย่าไรรถเลย
เอาไม่เว้ยต้นต้นเชื้อเลย
อ่ะไม่ได้เลยไปไปตามนี่ไปเล่นกันว่า
ไปไปเล่งในลาว
เนี่ยตีบ้านนี่มาเดินมากันแต่ไม่เสียมาก
เล่งในลาว
เดี๋ยวโดนนี่อะไรเดี๋ยวผมมา
คลิปนี้นะคะในวูดเป็นผู้เสียหายถ่ายเอาไว้ค่ะไปตกปลาแถวหาดกะหลิมที่ตำบลกระทู้ที่ภูเก็ตนะคะมีผู้ชายคนนึงมายืนขวางไม่ให้ลงหาดบอกว่ามีคนสั่งให้มาเก็บเงินค่าผ่านทางแต่ว่าในมือ
พี่ว่าบ้านให้เก็บนะ นี่นี่วุฒินะครับ นี่ครับครับ ครับเอานี่ต้นเชื้อเลย เอาไม่เว้ย ต้นต้นเชื้อเลย
ถือมีดพร้าอยู่
อืม
ตอนมาขวางนะคะเหมือน
ไปไปเล่งในลาว
อืม
เอามีดพร้ามาขู่ ทีเนี้ย
เล่งในลาว
ในวุฒิบอกว่าเนี่ยถ่ายคลิปอยู่นะ ผู้ชายคนนี้ก็เลยบอกว่างั้นไปคุยกันที่อื่น ก็เลยมีเพจชื่อดังเอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้นะคะพร้อมข้อความว่า
ไอ้ไอ้พี่พี่ว่าบ้านให้เก็บนะ
โอ้โหไปตกปลาแถวกะหลิมเจอเรียกเก็บตังค์ทั้งค่าจอดทั้งค่าลงหาดพอไม่จ่ายมีดพร้ามาเลยมาขู่กัน
อืม นี่นี่วุฒินะครับ นี่ครับครับ ครับเอานี่ต้นเชื้อเลย
เราก็เลยไปคุยกับในวุฒิเจ้าของคลิปนะคะเขาก็บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสามสิบมิถุนายนสี่โมงเย็นค่ะเขากับเพื่อนสามคนไปตกปลาหาดกำมะลา
เอาไม่เว้ย ต้นต้นเชื้อเลย ไปไปเล่งใน ป่าที่ป่าพร้าวข้างๆคาเฟ่สีชมพูเลย
จากนั้นขากลับก็ชวนกันไปตกปลาต่อที่ป่าพร้าวอยู่ข้างๆคาเฟ่มีทางลงไปหาดก็คือเดินลงไปได้เลย
ถ้าเรามาจากป่าตองนี่เลยร้านอาหารริมผามานิดนึงจะอยู่ซ้ายมือตรงหัวโค้งอะ ตั้งอยู่
ทีเนี้ยก็ไปถ่ายรูปกันตกปลากัน
ทีเนี้ย ตอนผมลงไปผมไม่เจอเขานะ
เสร็จเรียบร้อยกลับขึ้นมาอ้าวผู้ชายคนนี้
ผมมาเจอตอนขาขึ้น
มาเรียกเก็บเงิน
ทีนี้เขาว่าจะกำลังเก็บเงิน
คือก็เลยไปถามว่าใครให้มาเก็บเงินปกติไม่มีใครเขาเก็บเงินนะ
ผู้ชายผู้ชายไทยอยู่สองคนที่กำลังลงไปก็เลยถามว่า
ทีนี้ ก็เลยมีการถกเถียงกัน
อืม
ระหว่างเถียงกันก็ถ่ายคลิปไปด้วยเพื่อเป็นหลักฐานพออีกฝ่ายรู้ว่าโดนถ่ายคลิป
จะลงไปทำอะไร ไป ทำไมข้างล่าง นี้ผู้ชายสองคนนี้ก็บอกว่าจะลงไป
ก็เลยชวนไปคุยตรงอื่นแต่ในมือเขาถือมีดพระอยู่ด้วยไงเหมือนกับขู่
นั่งเล่นไปถ่ายรูปแบบนี้ไปนั่งเล่น เขาก็เลยบอกว่าค่าทางลงห้าสิบบาท
ก็เลยไม่กล้าไม่กล้าเดินตามไป
คนละห้าสิบ
ทีเนี้ย
ผมขึ้นน้ำวนแล้วผมก็เลยเอะใจผมก็เลยถาม
ตัวผู้ชายที่มาเรียกเก็บเงินนะเหมือนกับว่าเขาก็ออกจากพื้นที่กันไปตัวเองก็เลยรีบไปแจ้งความที่สภ.
เลยสงสัย ถามผมว่าเอ้ผมมาตกปลาตรงนี้เป็นปีแล้วนะ
ป่าตองนะคะ
ผมไม่เคยเจอไม่เคยไม่ไม่เคยเห็นใครมาเก็บ ผมบอกว่าเอ้าแล้วในคลิปเขาก็มีนะในคลิปเขาก็พูดอยู่คำพูดเขาก็มีเงินเขาก็ถือมีดพร้าเขาก็ถือแต่ทำอะไรไม่ได้ จับไม่ได้คือ ดำเนินได้อย่างเดียวคือพก พกอาวุธมีดไปในที่สาธารณะที่ผมว่าไอ้ไอ้แบบนี้มันก็เข้าข่ายขู่กรรโชกถูกไหมเพราะเขาพามีดพร้าไปมันมันเป็นขู่กรรโชกทรัพย์ได้นะแต่ตำตำรวจบอกว่ามันเป็น มันเป็นแค่เรื่องเล่า ในคลิปบอกว่าเป็นเรื่องเล่าผมว่า มันก็น่ากลัวอยู่นะพี่ <laughs> ใช่ถ้าคนต่างถิ่นไปนี่ไม่รู้อีโนอีเน่หรือว่ากลางคืนสักไม่ต้องกลางคืนหรอกสักหกโมงเย็นแบบเนี้ย สลัวสลัว ผีเข้าผีออกถือมีดพร้ามาฟันคนอื่นทำไงอ่ะ
คือตัวในวุฒิบอกว่าด้วยความที่คนที่มาเรียกเก็บเงินนะคะเขาไปเรียกเก็บเงินกับผู้ชายอีกสองคนที่อยู่ใกล้ๆตัวในวุฒิ
อืม
ในวุฒิเห็นก็เลยไปช่วยคุยไปถามอะเนาะว่าเอ้าใครเขาให้เรียกเก็บเงินกันตรงนี้ไม่เคยเก็บนะเหมือนในวุฒิไปช่วย
ครับ
ทีเนี้ยพอไปแจ้งตำรวจตำรวจบอกว่าในวุฒิไม่ได้เป็นคนโดนเรียกเก็บเงินนี่
อืม
ในวุฒิแค่เห็นคนโดนเรียกเงินแล้วไปช่วยคุย
อืม อ๋อ
ในวุฒิไม่ใช่ผู้เสียหายนะ
ไม่ใช่เจ้าทุกข์
อ่าอย่างเงี้ยทีเนี้ยเพื่อนของในวุฒิก็เลยบอกว่าพอคนที่ถือมีดพระชวนไปคุยตรงอื่นใช่ไหมคะก็ไม่มีใครกล้าเดินไปคุยด้วยก็กลัวใช่ไหมแจ้งตำรวจ ทีเนี้ย โอ้โหกว่าตำรวจจะมากว่าจะไปโรงพักกันอะไรกันนู่นน่ะสองสามทุ่ม ตำรวจบอกว่าก็เป็นแค่เรื่องเล่า
อืม
เหมือนในวุฒิเห็นเหตุการณ์แล้วมันเล่าให้ตำรวจฟังมันเป็นแค่เรื่องเล่า
อืม
ก็ยังดำเนินการอะไรไม่ได้ลักษณะประมาณเนี้ย
อา อา ก็หรือต้องไปตามตัวคนนั้นมาแจ้งความอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะคะอืม